วันนี้จะพูดคุยกับ นายสัตวแพทย์ โฆสิตอารีกิจนะครับนายสัตวแพทย์อาวุโส โรงพยาบาล ปศุสัตว์นะครับของ มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับอาจารย์คณะสัตวแพทย์ ของมทรศรีวิชัยนะครับ กรณีของ หมอโฆสิตเนี่ย ผม สนใจเรื่องของ การ บริการวิชาการ แล้วก็การวิจัยในงานส่งเสริมโคนมของ สหกรณ์และเกษตรกรกลุ่มเลี้ยงโคนมที่จังหวัดพัทลุงนะครับ เรื่องของ ฟาร์มโคนม เรื่องของ นม วัวนะครับที่จังหวัดพัทลุงเนี่ยเรื่องนี้น่าสนใจท่านผู้ฟังถ้าใครสนใจติดตามมาตลอดเนี่ยผมคิดว่ามีจำนวน ไม่น้อยหรือว่าคนเป็นจำนวนมากต้องรู้จัก นมจากจังหวัดพัทลุงนมพัทลุงนะครับนมมาเป็นถุงนมมาเป็นกล่อง นมพัทลุงผมคิดว่าน่าจะเคยกินกันทุกบ้าน ที่มาที่ไปนะครับปัจจุบันของนมพัทลุงเป็นอย่างไร เติบโตเป็นอย่างไร การเข้าไปส่งเสริมของคณะสัตวแพทย์มทรศรีวิชัย เข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือตรงจุดไหนนะครับไปคุยกับคุณหมอโฆสิตอารีกิจนะครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิชาญครับผม
ครับหมอครับ อย่างที่ผมเกริ่นเมื่อสักครู่ว่าคนจำนวนไม่น้อยนะครับต้องเคยกินนมพัทลุงจากสหกรณ์โคนมของจังหวัดพัทลุงเนี่ย คุณหมอ เล่า ให้ฟังหน่อยว่าจากการที่คุณหมอเข้าไปส่งเสริมเข้าไปสนับสนุน โคนมฟาร์มโคนมของสหกรณ์โคนมพัทลุงเนี่ยคุณหมอเห็นอะไรที่น่าสนใจบ้างที่นั่นครับคุณหมอครับ
ครับผมแน่นอนครับอ่าทุกคนเคยกินนมโรงเรียนใช่ไหมครับ นมโรงเรียนนี้ก็คือจะผลิตจากอ่าสหกรณ์โคนมพัทลุง อยู่ด้วยนะครับตรงนี้ซึ่งค่อนข้างจะเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวผมขอเกริ่นก่อนว่าปัจจุบันนะครับทางสหกรณ์โคนมพัทลุงเนี่ยครับจะผลิตน้ำนมดิบ ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางสหกรณ์โคนมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายหลักๆนะครับซึ่งฝ่ายแรกก็คือจะเป็นฟาร์มสาธิต นะครับการเลี้ยงโคนมนะครับซึ่งเขาจะให้เกษตรกรที่สนใจที่จะเริ่มเลี้ยงโคนมใหม่รายใหม่เนี่ยครับเข้าไปศึกษาดูงานวิธีการเลี้ยงวิธีการรีดนมวิธีการให้อาหารวิธีการดูแลสุขภาพนะครับฝ่ายที่สองนะครับจะเป็นฝ่ายส่งเสริมเกษตรกรนะครับฝ่ายส่งเสริมนี้จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรรายย่อยนะครับของสหกรณ์โคนมนะครับฝ่ายที่สามเนี่ยจะเป็นในส่วนของฝ่ายแปรรูปน้ำนมดิบ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้น้ำนมดิบที่เข้ามานี่ไม่ว่าจะเป็นมาจากของสหกรณ์โคนมพัทลุงของฟาร์มสาธิตเองนะครับหรือว่าในส่วนของ ฟาร์มของเกษตรกรนะครับค่อนข้างเยอะค่อนข้างผลิตได้เป็นประมาณหกสิบตันต่อวันนะครับ ฝ่ายที่สี่นะครับจะเป็นในส่วนของฝ่ายผลิตอาหารสัตว์นะครับซึ่งผลิตอาหารที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อาหารของโคนมที่เลี้ยงลูกนะครับโคนมที่ให้น้ำนมเยอะหรือว่าเป็นในส่วนของโคดายนะครับตรงนี้เราจะก็ผลิตอาหารกันนะครับ ซึ่งปัจจุบัน ในส่วนของตรงนี้ครับ เราก็เข้าไปดูแลนะครับทางสัตวแพทย์เนี่ยคณะสัตวแพทยศาสตร์มทรศรี วิชัยนะครับคลินิกโคนมเนี่ยเข้าไปดูแลในส่วนของเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องเต้านมอักเสบนะครับเป็นหลักแล้วก็การผสมติดยากครับผม
ครับผม
ครับ
คุณหมอครับ การเข้าไปช่วยดูแลเนี่ย เป็นโครงการระยะสั้นเป็นโครงการระยะยาวเป็นอย่างไรครับคุณหมอเมื่อมทร เข้าไปช่วยดูแลแล้วเนี่ยมันจะส่งผลดีอย่างไรบ้างกับฟาร์มโคนมนะครับคุณหมออธิบายจุดนี้หน่อยครับหมอครับ
ครับ ก็ในส่วนของคณะสัตวแพทยศาสตร์มทรศรีวิชัยนะครับที่เข้าไปนะครับก็อาจะมีในส่วนของวิชาเรียนของนักศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาของคลินิกเวียนนะครับการปฏิบัตินะครับการฝึกปฏิบัติหรือแม้กระทั่งการผลิตโคนมนะครับก็มีการนำนักศึกษาเข้าไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็เรียนรู้นะครับการปฏิบัติหรือว่าเรียนรู้หลักการวิชาการเกี่ยวกับการผลิตโคนมตรงนี้ครับ ร่วมกับทางส่งอ่าฟาร์มอ่าร่วมกับทางเกษตรกรนะครับแล้วก็ทางสหกรณ์โคนมพัทลุงซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็จะมีโครงการครับโครงการยุวชนอ่าเกษตรอาสานะครับตรงนี้ก็คือเราจะไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องการจัดการนะครับทางระบบสืบพันธุ์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ได้ผลค่อนข้างดีเลยจากอัตราการผสมติดผสมติดที่ต่ำนะครับก็มีกระเตื้องขึ้นเป็นสูงขึ้นครับปัจจุบันนี้ก็คือมีการผสมติดประมาณ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ที่ทาง คณะสัตวแพทยศาสตร์มทรศรีวิชัยเนี่ยครับเข้าไปดูแลในฟาร์มฟาร์มนั้นครับผม
ครับผมคุณหมอครับเราเห็นว่านมพัทลุงเนี่ยนะครับ เรากินกันมาตั้งแต่เด็กๆคนกินกันมาเป็นจำนวนมากในปัจจุบันเนี่ยคนรู้จักนมพัทลุงเนี่ยเราขึ้นชื่อไม่แพ้นมในภาคอื่นๆเนี่ย ตอนนี้ใน จังหวัดอื่นๆในภาคใต้มีจังหวัดใดบ้างครับหมอครับที่สามารถที่จะเลี้ยงโคนมแบบเอาจริงเอาจัง สามารถผลิตนม ที่ผ่านกระบวนการที่มีคุณภาพ สามารถที่จะส่งไปขายให้เด็กให้ประชาชนได้ดื่มนมที่ถูกสุขลักษณะเนี่ยมีที่ไหนบ้างครับคุณหมอครับที่ที่ทำได้เหมือนกับนมพัทลุงครับหมอครับในในภาคใต้ในวันนี้ครับ
ครับปัจจุบันนี้นะครับการผลิตโคนมนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพพระราชทานนะครับจาก ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือจะมีการเลี้ยงอย่างแพร่หลายนะครับในภาคใต้อาทิเช่นในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ในส่วนของจังหวัดพัทลุงนะครับแล้วก็ในส่วนของจังหวัดสงขลานะครับก็ถามว่าปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเลี้ยงโคนมได้ในภาคในจังหวัดไหนบ้างจริงๆมันสามารถเลี้ยงได้ทุกจังหวัดนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า ความต้องการการที่จะเลี้ยงอาชีพโคนมเนี่ย เขาต้องการในรูปแบบไหนอาทิเช่น รูปแบบในส่วนของการจะส่งกับสหกรณ์โคนมนะครับหรือส่งในส่วนของโรงงานแปรรูปโคนมซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีโรงงานแปรรูปโคนมน้ำนมดิบเนี่ยครับ จาก เอกชนค่อนข้างเยอะนะครับอาทิเช่นในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีเหมือนกันนะครับในโรงงานแปรรูปน้ำนมซึ่งเขาก็สามารถรับน้ำนมจากเกษตรกรที่สนใจที่จะเลี้ยงนะครับโคนมจาก ในจังหวัดพัทลุงได้ในจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ครับ
ครับผมหมอครับโรงพยาบาลปศุสัตว์ของมทรศรีวิชัยหรือคณะสัตวแพทย์ของมทรศรีวิชัยเนี่ยคุณหมอเนี่ยนะครับเรื่องหนึ่งละที่หมอเชี่ยวชาญก็คือเรื่องของโคนมเนี่ย ใน พื้นที่ต่างๆที่ท่านผู้ฟังสามารถฟังอสมทอยู่ได้ในขณะนี้นะครับหลายจังหวัดในภาคใต้เนี่ยถ้าใคร สนใจ นะครับถ้าใครอยากให้โรงพยาบาลปศุสัตว์ของมทร เข้าไปช่วยบริการวิชาการช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของสัตว์ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะขอสนับสนุนส่งเสริมขอช่วย ได้ในส่วนใดบ้างครับหมอครับ
ครับผม ในส่วนของที่ทางคณะสัตวแพทยศาสตร์นะครับมทรศรีวิชัยของเราเนี่ยสามารถส่งเสริมหรือว่าช่วยเหลือเกษตรกรที่ ต้องการจะให้เข้าไปส่งเสริมเนี่ยสามารถช่วยในส่วนของอาทิเช่นในส่วนของทางด้านความรู้นะครับอย่างแรกเลยก็คือเราเป็นสถาบันทางการศึกษานะครับก็ต้องช่วยให้ความรู้การเลี้ยงนะครับการดูแลจัดการไม่ว่าจะเป็นการจัดการทางด้านสุขภาพนะครับหรือว่าการจัดการทางด้านอาหารนะครับหรือว่าการเลี้ยงนะครับเราสามารถจัดการหรือว่าให้ความรู้ตรงนี้ได้ อย่างที่สองนะครับทางของโรงพยาบาลบริษัทนครศรีธรรมราชเนี่ยครับของคณะสัตวแพทยศาสตร์เนี่ยครับ เรานะครับมีบริการนะครับทางด้านการจัดการสุขภาพนะครับหรือว่ารักษาสัตว์เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โคนะครับ แพะนะครับแกะหรือว่าแม้กระทั่งกระบือนะครับตรงนี้เรามีหน่วยคลินิกต่างๆนะครับที่สามารถจัดการแล้วก็ดูแลสุขภาพสัตว์ให้ทางเกษตรกรที่สนใจนะครับตรงนี้ได้นะครับ ครับผม
ครับผม ขอบคุณนะครับคุณหมอมากๆนะครับวันนี้ที่จะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับในเวลา สั้นๆแต่เอาเป็นว่าท่านผู้ฟังครับถ้าใคร อยากจะขอคำปรึกษาอยากจะขอสนับสนุนส่งเสริมบริการทางด้านวิชาการกับสัตว์เลี้ยงของท่านในทุกชนิดเนี่ยท่านสามารถที่จะปรึกษาคณะสัตวแพทย์ มทรศรีวิชัยได้นะครับถ้า ใครสนใจสามารถเข้าไปในเพจนะครับเขามีเพจของสัตวแพทย์มทรศรีวิชัยหรือว่าเข้าไปใน Google นะครับแล้วเขียนคำว่า สัตวแพทย์คณะสัตวแพทย์มทรศรีวิชัยท่านก็สามารถหาเบอร์โทรศัพท์โทรไปยังสำนักงานของคณะสัตวแพทย์มทรศรีวิชัยได้นะครับก็สามารถประสานงานติดต่อได้นะครับท่านคณบดีคุณหมอพร้อมที่จะ รับการติดต่อประสานงานช่วยเหลือนะครับจากคณะสัตวแพทย์มทรศรีวิชัยนะครับขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับไว้โอกาสต่อไปได้ร่วมพูดคุยกันใหม่อีกแน่นอนนะครับหมอครับสวัสดีครับหมอครับ
ครับผมครับสวัสดีครับคุณวิชาญครับ
ครับสวัสดีครับ